นั่นเองขวดสวยมากจริง จริง สีที่ผมถืออยู่อันนี้นะเป็นกลิ่นเกรปฟรุตกลิ่นเกรปฟรุตก็เป็นแบบกลิ่นผลไม้ผลไม้มันหอมมากอ่ะคือ เวลา ผมเนี่ยจะเสียนิสัยมากเวลาแบบจะบ้วนปากทีนึงแล้วผมมาดมแล้วรู้สึกว่าเอ้ยกลิ่นมันน่ากินเหมือนกันเนาะ เผื่อจะกินหลายทีแล้วนะฮะโอเคทุกคนครับ วันนี้มี4กลิ่นด้วยกันมีกลิ่นเกรปฟรุตนะฮะตัวน้ำยาบ้วนปากของ Buoola นะครับ แอลกอฮอล์ 0% การันตีโดยผมเองนะครับในฐานะพรีเซนเตอร์บ้วนแล้วไม่แสบปากไม่แสบปากจริงๆใครที่เคยใช้น้ำยาบ้วนปากแล้วเคยเป็นไหมเวลาบ้วนแล้วแบบไม่สามารถกลั้วปากได้นานมากมันจะแสบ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 อะไรเงี้ยไปหมดเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่แสบปากการันตีเลยนะครับแล้วก็ ไม่มีสารแต่งสีนะครับไม่มีน้ำตาลนะครับที่ทำให้เกิดฟันผุด้วยนะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าใช้ Buoola ลมหายใจสดชื่นยาวนานมากๆเลยนะครับ1ขวดใช้ได้นานมากนะจ๊ะ410 ml มีสีเขียวอ่อนคือกลิ่นเกรปฟรุต ส่วนขวดสีเขียวเข้มเนี่ยเป็นกลิ่นจัสมินกลิ่นนี้ก็หอมมากเหมือนกันนะครับแล้วก็ขวดสีเหลืองที่รักจ๋าจะปล่อยโปรให้ นี่สีเหลืองเป็นกลิ่นสับปะรดนะครับน้องสับปะรดอันนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่ผมใช้บ่อยนะฮะขวดสีน้ำเงินนี่คือกลิ่น Peppermint Fresh นะครับกลิ่น Peppermint Fresh นะครับบอกเลยว่าดีทุกกลิ่นนะฮะน้องอินดี้ ก็ใช้อยู่นะครับที่มาบอกนะฮะโอเคพี่หลงราคาปกติ4ขวดนี้เท่าไหร่
699 บาท
ที่รักปกติ4ขวดนี้699บาทปกตินะ4ขวดนี้699บาทนะครับวันนี้นะใครที่เก็บคูปองนะครับใครที่เก็บคูปองนะครับจาก699นะฮะวันนี้เรามาทำโปรให้4ขวดเหลือ369 4ขวดเหลือ369แล้วเก็บคูปองที่ทางแบรนด์ Buoola นะครับให้เฉพาะในไลฟ์นี้ของพุทธเท่านั้นลดไปอีก70บาทเหลือ4ขวด299บาทที่รักจ๋าเหลือขวดละ ประมาณ50บาท อ่ะเหลือขวดละประมาณแบบเกือบ50บาทด้วยแล้วขวดหนึ่งคือบ้วนได้นานมาก เอาใครกดใส่ตะกร้าแล้วจ่ายตังค์ได้เลยอย่าลืมใช้คูปองด้วย299 299ราคาดีมากราคาดีมากจากที่รักจ๋า น้ำยาบ้วนปาก Buoola นะที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับเก็บคูปองส่วนลด70บาทนะครับเอามาใช้ได้ด้วยนะ จาก 699 วันนี้โปรนะฮะเฉพาะไลฟ์ของ ดีเจพุฒนะครับ 699 จะเหลือ 369 แล้วบวกกับคูปองที่ทางแบรนด์ส่งให้มาคือคุ้มมากลดเพิ่มไปอีก 70 บาท ก็คือเหลือ 299 ได้ไปทั้ง 4 ขวดแบบนี้เลย ขอบคุณสำหรับหมวกและหนวดด้วยนี่